วันนี้จะพามาทำไก่รวนนะคะ ขั้นตอนแรกก็เอาไก่มาลวกก่อนนะคะ ลวกแค่พอก็ให้เดือดประมาณสักห้านาทีหกนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นแล้วค่ะ หมูนี่เดี๋ยวเราไปหมักเกลือทอดนะคะ เพราะว่าแม่ไม่ทานเนื้อไก่ แล้วก็ทำการหั่นไก่ชิ้นตามชอบนะคะ ใช้อุ้งมือตัวตวงเกลือนะคะ ใส่ประมาณสองช้อนชาได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ โรยคลุกเบาๆนะคะ แล้วก็ขยำให้เข้ากัน ในส่วนของไก่เรือไก่รวนก็ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ เกลือใส่ไปช่วยให้ขับเอาน้ำที่อยู่ในไก่ออกนะคะ ไม่ได้ปรุงให้เค็ม เพราะเดี๋ยวเราจะไปปรุงอีกทีในกระทะนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการรวนขั้นตอนกันต่อไปเลยค่ะ เริ่มแรกก็ใส่น้ำมันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะ เราจะทอดหมูกันก่อนนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ นี่นะคะทุกคนหมูของเราพลิกกลับสองแถบนะคะ เราจะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปรวนไก่กันต่อเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปรวนต่อได้เลยนะคะ เราก็ค่อยๆคนนะคะ จนกว่าจะงวดแล้วก็เหลืองนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะ อันนี้เป็นหมูที่เราทอดแล้วนะคะ เมื่อกี้ น่าทานไหมคะทุกคน สีเหลืองเชียว จะมาลองชิมหมูเมื่อกี้นะคะที่ทอด กรอบมากเลยค่ะ อร่อยนะ เดี๋ยวเราไปรวนไก่กันต่อค่ะ เมื่อกี้ก็แอบพาไปชิมหมูมาแล้วนะคะ ไก่ของเราก็ต้องรีบกลับมาคนนะคะ เดี๋ยวไหม้นะคะ สเต็ปนี้เร่งไฟนะคะทุกคน เร่งไฟปานกลางแล้วนะคะ จนกว่าเร่งไฟปานกลางจนกว่าจะเหลืองนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะทุกคน สเต็ปนี้อย่าลืมนะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ สเต็ปแรกตอนที่เรารวนนะคะ เราจะต้องใช้ไฟอ่อนนะ พอเริ่มใกล้ๆเหลืองแล้วก็เร่งไฟนะคะ ให้แรงขึ้นมา เริ่มเหลืองดีแล้วนะคะ ก็จะใช้ซอสตัวนี้นะคะ ความเค็ม ความเค็มใช้ตามชอบนะคะ เมื่อกี้เรากะแล้วว่าน่าจะเค็มแล้วแหละ แล้วก็ รวนไปเรื่อยๆจนแห้งนะคะ งวดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปรีดน้ำมันออกแล้วตักใส่ชามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูไก่รวนกับหมูทอดของเรานะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้รู้สึกจะเกรียมไปนิดนึงนะคะ ใครทำระวังขั้นตอนนี้นะคะ ว่าตัวน้ำปลามันจะไหม้ได้นะคะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำเมนูอะไรติดตามกันต่อไปได้นะคะทุก